สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่เป็น
ยี่สิบห้าตรวจสอบครับผม
สองห้าสิบหนึ่งสี่ยี่สิบห้าเปิดสองสี่สิบวัดแก้วฟ้ารังสีศูนย์สามศูนย์สอง ที่ได้ขอสามหนึ่ง สอง ศูนย์เจ็ดถูกต้อง แจ้งได้ ศูนย์เจ็ดยี่สิบห้าสองสี่สิบแก้วฟ้ารังสีศูนย์สามศูนย์ศูนย์
โอ้โห
พี่บอลสวัสดีครับ
แก้ไขเป็นหนองสามหนึ่ง
ครับผม
ผมมาเจอพอดีเลยพี่
เจ็ดเป็นสามสองความหกสิบหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่วอสิบ
ห้าสิบหนึ่งสี่วสิบที่เกิดเหตุวสี่สิบวัดแก้วฟ้ารังสีวแปดวศูนย์ศูนย์ จะได้รับ ประเมินอาการแจ้งให้ทราบได้เป็น
อันนี้เรากูเอง
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ปลุกไม่ตื่นพี่ปลุกไม่ตื่นเลย
ใครอ่ะ
ค่อนข้างดีนะนะ
โอ้ยหนาว
แต่เอ๋อยู่กันละ
อย่าบอกนะพี่นอนอยู่
อิสลาม ใช่ไหมใช่อิสลามเอ้ยบางบางอิสลามเนาะ
อืมอิสลามพี่
ชวนอะไรวะ
ต้นกล้วยมันนิ่มหรือเปล่าพี่เขาเลยเลยไปนอนด้วย
ไม่รู้เหมือนกันพี่นะเมามาหรือเปล่าไม่รู้พี่
บนหรือเปล่า
เมาเลย
บาง บาง บัง
จะได้มาพยาบาลศูนย์สาม
เป็นยังไง
สองสามเจ็ดเจ็ดสี่ห้า
เมาไหม
สองสามเจ็ดเจ็ด
เมาไหม
สิบห้าในจุดเกิดเหตุวสี่สิบวัด
ได้ยินไหม
สี่ศูนย์สามศูนย์
ไม่
ไม่ถูกตัว
ไอ ใส่ถุงมือดิ บ้าง เมาไหม ไม่เมาเจ็บตรงไหนบ้าง
เราเข้ามาพี่
เจ็บตรงไหนไม่เจ็บเลยเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง
เราเข้าใจนะพี่
สายรัดสายรัดติดสายรัดพี่ติดสายรัด
ง่วงเหรอ ไปว่าถึกเลย
ว่าจะอ้วนขึ้นอีก
อืม
อือหือ
จัดทรงจัดทรง
กินเหล้าแล้วเนี่ย
แรงไหมพี่
ทะลุแมส
ทะลุหมวกกันน็อก
เฮ้ย
ว่าจู
กินเหล้ามาใช่ไหมนี่ กินเหล้ามาใช่ไหม
ไม่พูดอะพี่
โอ้ย
ถ้าไม่มีใครมาปลุกเลยแบบว่าตอนกลางวันก็ไม่มีคนปลุกก็บ่ายแน่ ร้อนร้อนก็นอนอ่ะ
คนอื่นมาบอกคนอื่นมาช่วยแจ้ง
เขาไม่ใช่แจ้ง
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่
สิบห้าจักรยานยนต์วสี่สิบนั่นเองเป็นบาดเจ็บเป็นชาวอิสลาม หนึ่งรายนะครับผม พูดคุยไม่รู้เรื่องนะสัจจะมีกลิ่นสุราร่วม
ต้องใช้ล่ามแปลภาษาหรือไม่เป็นหรือว่าพูดไทยได้
ไม่ยอมพูดนะครับผม ยกนิ้วโป้งให้อย่างเดียวเลย
พี่นอนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
สอบสอบถามบาดเจ็บ มีบาดแผลจุดใดบ้างเป็น
ไม่มีบาดแผลเลยครับสัจจะ
พี่พลพี่พลเขาเลี้ยวพี่
ครับบาดเจ็บไปรอพอหรือไม่
ประสานไม่รู้เรื่องครับผมเขาไม่ยอมคุยด้วย
สอง ยกนิ้วโป้งเยี่ยมอย่างเดียวเลยถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับครับ ตลอวสี่เริ่มจุดเกิดเหตุเลยไหม
แจ้งยี่ห้าเลยครับผม
ครับ สองฟัง
แจ้งตำรวจแล้วพี่
แจ้งตำรวจติทำ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
ห้าสิบหนึ่งสี่สอบถาม
ไม่เจ็บใช่ไหม
อะไรนะ
มันไม่เจ็บใช่ไหม
ขอทราบสัญชาติเป็นขอทราบสัญชาติผู้บาดเจ็บพอระบุได้หรือไม่ จาก
อิสลาม
สังเกตเบื้องต้น
จานหนึ่งสี่สาม
แสดงสองสามไหม
หนึ่งสี่สามผม
หนึ่งสี่สามเลย
เป็นบางเป็นบาง บางเจ็บเงินกู้
อินเดียถูกต้อง
ถูกถูก
สรุปตอนนี้ก็ยังยกนิ้วโป้งอย่างเดียว
ถูกถูก
สอสองความประสานตลอดสีดวง บอลศูนย์คู่
หัวกันเลย
รับทราบเลย ยี่สิบสามจะได้รับเปลี่ยนร่าง
ลองเรียกมันอีกดิไอ้
สอบพยาบาลศูนย์สามล่ามแปลภาษา
คน
บ้าง เห็นไหม <laughs> จะเยี่ยมอย่างเดียวเลย
เจ็บไหมนี่ ไม่เจ็บไปโรงพยาบาลไหม บ้านอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่อยู่นี่
โอ้
อยู่ซอยไหนพักอยู่ห้องใคร พักอยู่ห้องแถวใคร ฮะ พักอยู่ห้องแถวใคร
อะไร
พักอยู่ตรงไหน
ตรงนี้แหละบ้านนู้นบ้านนู้นอะไรใคร มามาเดินคุยเอง
รถล้ม
ใคร
บังไงรถล้ม
บางรถล้มเนี่ย
ตอนนี้
อะไรใครลงลงเรือ
เนี่ย
นี่ไง
อะไร
เออ
ใครลงลงเรือ
นี่นี่นี่เห็นไหมรถเนี่ย
ไปโรงพยาบาลไหมไม่เจ็บ
ไม่ลงลง เอ้า
เรียนไม่นวดมันมันพูดว่าลนหลงไปหมด
เอ้า
น่าจะนานเลยพี่
ไม่ไปหรอกมั้ง
ไม่ลงลงอยู่เฉยๆไม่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 
จานหนึ่งสี่สาม
ไม่ลงลงเอ้า
จัดจานหนึ่งสี่สาม
เอาเอาเอา ขับเข้ามาเลย
เดี๋ยวผม
เอ้ย เอ้ย
จานหนึ่งสี่สาม
คนละข้างน่ะ
สจ๋าสิบหนึ่งสี่
รองเท้ามือ
เอ้ยไม่ลงลง
ตรงไหนไม่นะพี่
พยาบาลศูนย์สามหนึ่งสี่สาม
ไม่ไหวแล้วพี่
จะว่าสองหนึ่งสี่สามเลย
จะจะแจ้ง ยกเลิกแล้วครับ ผมปลุกมาแล้วคุยกับผมรู้เรื่องแล้ว พักอยู่ในหนองลีนี่แหละบอกว่าไม่ได้เมา ขอนอนตรงนี้ว่างั้น แจ้งรถยกเลิกเลย เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้
พอแล้ว พอแล้วมั้ง
เป็นบังไร้บ้านถูกต้อง
เขาบอกว่าเขาพักอยู่หนองลีนี่แหละ แต่เขาขอนอนตรงนี้ก่อน
เป็นไรเหรอ
ไม่ได้เมาแต่ขอนอนข้างกำแพงวัดถูกต้อง
เมาเมา บอกว่ารถไม่ได้ล้ม
จอดนอนเฉยๆรับทราบสรุปให้ตลอมาวสี่ต่อ
ถูกถูกคนกำแพงแหละ ลงทางเข้าหนองลีมานิดนึง ตรงเจ็ด สามแยกที่เคยชนกำแพงเคยกรีด
รับทราบ ยืนยันไม่แต่เราพอจะขอนอนต่อถูกต้อง
เคยถูกยกเลิกเลย ผมปลุกมาคุยไทยรู้เรื่องหมดทุกอย่าง
ล่ามสองแปดยกเลิกเลย
<laughs>
สองพัน ถูกต้องเป็นจับฐานสามสิบห้าไม่ได้สิ พยาบาลศูนย์สามแจ้งวสิบสี่ที่หมายนอแก้วฟ้ารังสี
แค่ลุกแค่แค่ลุกก่อน โอ้ ย
ยี่สิบห้าศูนย์หนึ่งสามสิบห้า
พอแล้วพอเลยบ้าง
ประกาศเพิ่มเติมตรีสี่สิบหน้าวัดแก้วฟ้ารังสีพื้นที่ตำบลเมืองเก่า
พอแล้ว
มีจุดเกิดเหตุพบบาดเจ็บชายหนึ่งราย
อยู่ห้องใครเขาอยู่ตรงไหนห้องอยู่ตรงไหน
รับแจ้ง
ตรงนี้แหละครับตรงนี้
ชาย
อืมอืมสุดยอด
ตรงนี้
สัญชาติอินเดีย
มา
ไปไปกินอยู่ไหนมา
อะ
ไปกินอยู่ไหนมา
สอบถาม
กินอะไร
ในเบื้องต้นบาดเจ็บ
กินเหล้า
กินเหล้าเหรอโอ้
เล็กน้อย
มันเพื่อนครับ
ไม่ประสงค์รอ
บ้านเพื่อน
ฮะ
พอ ที่หมายอาสาสมัครห่างไกล
อะไรรู้ได้รู้ได้ยังไง
ยกเลิก
ฮะ
อาสาสมัครห่างไกลชะลอความเร็วยกเลิก
รู้ไงรถอยู่ในป่า
พอแล้วพอแล้วตอนนี้พอแล้วพอแล้ว
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
รถอยู่ในป่าเห็นไหม
ให้ตัดสายได้แล้ว ตัดสายได้แล้วครับ
ตัดสายได้แล้ว
ไอ้ตัดล็อกตำรวจกำลังมา
สองสองหนึ่งเจ็ด
ตำรวจมากำลังมา
เออ
เดี๋ยวทำไมมาชักแล้ว
สองสองหนึ่งเจ็ดวสิบสี่
มาชักจังเลย
วสี่เจ็ดสิบหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์
มันง่วงจังเลย ง่วงจัง
เออนอนนอนต่อนอนต่อ
นอนต่อโอ้ยอย่างนี้ล่ะ
เออ เออนอนต่อนอนต่อเลย
อาจะไงล่ะอาจะงี้เหรอ
เออ
มันง่วงจังเลยมันไม่ไหวแล้วแบบไม่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ เออเออนอนนอน
ง่วงเลยจอดนอนเหรอ
เดี๋ยวคุยกันก็ได้
อ่าโอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวมามา
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวคุยกัน โอ้ยไม่ได้มาคุยก็ได้ โอ้ย เอาคุยกันก็ได้อ่าเดี๋ยวมาคุยกันก็ได้ครับ
ไม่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 ได้คุย
ครับพี่ไม่ต้องมาก็ได้ครับ
ยาลังสีสาม
ไม่ก็คือเราจอดนอนอย่างเงี้ยเขาเขานึกว่าคนรถล้มไง
อ้าว
ยกเลิก
โอเคแล้วตัวนี้โอเคเลยไหม พี่
ตลอยกเลิกเลยครับ
ผมบอกว่าตำรวจกำลังมา แล้วก็ลุกขึ้น บอกว่าไม่ต้องมาหรอกผมเอาเงินเคลียร์เขาหมดแล้วเขาไม่มาจับผมหรอก
โอ้ยเอามา
รถกลับบ้านไปแล้ว ยังยังผมเอา
ว่าว่า
คุยด้วย
ว่า
อยากนอนอยากนอนจังเลย
อ่ะอ่ะนอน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 เลยนอนเลย
ให้นอน
นี่นี่ปิดไฟแล้วนี่ นอนแล้วนอนนอน
ถ้า นอนอยู่จุดดังกล่าวน่าจะ ไม่รอด
อ่าจะนอนแล้วครับ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
อ่า
ยืนดูแล้ว น่าจะ นอนอยู่นี่แหละ
อ่าครับนอนแล้วครับง่วงจังเลย
สามสองสามช่วงนี้ห้าสิบหนึ่งสี่จะวศูนย์ศูนย์ตลอดครับ
น่าจะรอเพราะผมคุยมากไม่ได้ แต่เขาลุกใส่ผม
ขอบคุณมากครับจน
รับทราบ
โอ้ยไม่ได้ยินชัดด้วย
ห้าสิบหนึ่งสี่สัจจาไป
สองอาจจะ
บอกด้วยบอกบอกทุกดีดีกว่ามั้ง
จะรอตลอ หรือจะกลับก่อนเนี่ยถ้ากลับก่อนให้ตลอยกเลิกเลย
บอกด้วยครับ
เอาไงสัจจะ <laughs> กินสุราตึงเลย
บอกด้วย สุข
พอจำทางกลับบ้าน ตัวเองได้ไหมลอง
พูดดูพูดตรงๆเลยครับ
พากลับบ้านดู
พูดตรงๆเลย
พาไปส่งบ้านหน่อย
ให้น้องตรงนี้ใช่ไหมหรือยังไง หรือยังไงเอาพูดตรง
วันศูนย์สักครู่ครับสัจจะ
ถ้า ไม่นั่นก็เดี๋ยว รอ ตำรวจแป๊บนึง ให้ตำรวจพากลับบ้าน
นานนานไหมครับง่วงจังเลยง่วงจังเลยนะครับ
รับทราบเป็นแจ้งแจ้งแจ้งสายตรวจตัวสี่เลยเป็น
บอกเขาด้วยน้องง่วงจังเลยมันแบบไม่ไหว
นะเบื้องต้นสายตรวจหนึ่งสอง จุฬายี่ห้า
ขี่ได้ไหมพี่จะจับรถอยู่เมื่อกี้
ยกคนนี้ยกยกรถนี้ยกรถนี้ครับ
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับมันง่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไม่ได้ไปไหน
มานี่แหละมานี่มานี่
ไม่ได้ไปไหน
มาใกล้ๆนี่
อ่าไม่ได้ไปไหนมันไป
ห้องอยู่ไหน
ตรงนี้ครับอันนี้แหละนี่แหละนี่
ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 พาไปครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเหรอ โอ้ย เพลงก็ตำรวจมาได้เหรอ
โอ้ย ใช่เพื่อนเราขึ้นอีกอ่ะ
อึ๊บเอาเดี๋ยว
สอง
ขอบคุณมากนะครับ แป๊บนึง โอเคบุกบุกเลยได้เลยครับ
อย่าไปชนรถผมนะ
อะ อะไรนะ มาตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้เลย
ฮะ
มาตรงนี้ครับ
อะไรนะ
มาตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ครับ อ่ะอ่ะอะไรนะ
ฮะ
ก็ขับบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
ขี่ไหวไหมล่ะ
อืม บอกบอกอะไรฮะ
ขับไหวไหม
พัด มา มาอุ้ยมาเลย
ฮะ
มาเลย มาครับ
ทุกคนทุกคนคือ
สองจะ สองสัจจะ
จุดเกิดเหตุเข้าทางใดใกล้สุด
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้อง
เข้าหน้าวัดเลยสัจจะตรงมาวอสิบห้าเลย
พี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มั้งไม่ต้องไม่ต้องหรอก
สองสาม
เข้าหน้าวัดเลยเข้าหน้าวัดเลย
จากเส้นหลักไปนี่วิ่งทางอู่กิจอะไรครับ
ไม่ใช่นะสัจจะคนละเส้นนะ อ่า วอสี่เลยสะพานสะพานหน้าโรงเรียนบรรหารมา จะมีซอย ซ้ายมือ จะเขียนว่าวัดวัดเจ้าฟ้ารังสีแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยวอสิบห้า
สองสองความข้างหน้าศูนย์หกสองแปดไหม
สองแปดครับสองแปด อ่ะรู้ได้ยังไง
ไหนรองเท้าน่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันห่วงจังเลยง่วงจังเลยจริง
ขับไหวไหม
ไปไกลเลย
ถ้าถ้าไม่ไหวนอนนี่ก็ได้
ๆนอนไหนนะ
นอนนี่แหละ
อ่าได้ครับ ได้เลยเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค
สุดขอบคุณมากนะบอกเขาด้วยว่าห้ามอย่าอย่ามันจะพวก
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ใช่วางสายไปแล้ว
ครับไม่ต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่านี่ง่วงจังเลย
<laughs>
โอ้ยง่วงจังจริง
ไหนดูแผลหน่อยดิมีแผลนิดนึงมั้ยนี่นี่นี่
ๆไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนฮะ
เห็นไหมนี่มีเลือดออกนี่
ไม่ได้ไปไหนละไม่ไม่
เออไม่ทำให้หรอกนี่ดูเฉยๆนี่เห็นไหมนี่เลือดนี่เห็นไหม
อ่าดูเฉยๆครับก็ได้
เห็นไหมเลือดจนแห้งแล้วนี่ เห็นเลือดไหมนั่น
น่าจะนานนะพี่เนี่ย
เห็นไหมเลือดเนี่ย
เออก็เมื่อกี้นี้เมื่อกี้
มาแต่ไหน มาจากต้นกล้วย
อะไรนะ
เลือดมาจากต้นกล้วยเหรอ
ต้นกล้วย
เออนี่เห็นไหมต้นกล้วย
คุย
อ๋อไม่ใช่
ฮะ มาก็มาข้างในเลยนั่นแหละ
<laughs> ไปกินที่ไหนมา
กินนั่นแหละแถวนี้แหละ แถวนี้ไม่คุณไม่ดีเลยขอมากินเต็มที่เลยแบบอืมเต็มที่เลย ขอไม่ห่วงแบบบ้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลย เขาทำให้เจ็บแค่นี้ครับ อะไรเป็นไรล่ะ เป็นไรรู้ได้ยังไงมาแล้ว
เขาแจ้งมา
ใครเจงใครอะไรวะ ใครเจงมา
นู่นโรงพยาบาลเจ้าพระยานู่น
โรงพยาบาล
รู้จักไหม ใส่แมสไหม มีแมสไหม
ไม่มี ไม่มีครับขอโทษด้วยนะครับอย่าถ้าคิดเยอะอย่าคิดเยอะด้วยนะถ้าคิดเยอะก็ เข้าไปที่บ้านด้วยนะครับ
ใส่แมสด้วยตำรวจจับนะไม่ใส่แมส
ขอบคุณมากครับไม่ต้อง ตำรวจมาไม่มาทิ้งหรอก ขอบคุณแต่ผม ขอบคุณมากนะครับ
ใส่ใส่แมสให้ถูก
ใส่ต้องใส่ นี่แล้วก็ ใส่เลยครับ
<laughs>
อะไรอะไร
ไม่ค่อยหนัก
ใจเย็น
ไม่ค่อยหนักพี่ไม่ค่อยหนัก
เอาเอาบอกเขาด้วยครับอย่าทำซะทำให้เสียเวลาแล้วก็ทำอะไรให้ด้วยด้วยบอกเขาด้วยอย่ามากครับบอกเลยไม่อยากให้ผมเขาใจเยอะกว่าคนพี่นะครับ
วางสายแล้ววางสายแล้ว
บอกเขาด้วยสิ
บอกแล้วนี่เห็นไม่วางสายแล้วไม่มีแล้วแล้ว
บ้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงไหนวะ
บอกเขา
ตรงนี้แหละ
เนี่ยเสาไฟฟ้า
อันนี้ลังนี่นั่งนี่ลังนี่แหละครับ
หืม
หึหลังนี้เลยเหรอ
ครับผม
บ้านเลย
มีประตูตรงนั้น
เดินบ้านเลย
ไม่เป็นไรไม่ตรง
โอเคโอเค
โอเคไม่ต้องอันนี้ยกเลนนะครับ มีตำรวจมาอยู่ใช่ไหม อะมาอยู่หรือยังไง มาอยู่ไหม
เขามาดูเฉยๆใช่ไม่ได้มาจับเราหรอกเขามาดูเฉยๆ
มาดูเฉยๆ จับก็ได้ไม่เป็นไรเพราะผมไม่มีอะไรเลย
เฮ้อเขาไม่จับหรอก
ไม่มีใครจับ
เขามาดูเฉยๆว่าอ้าวทำไมมีคนมานอนอยู่ตรงนี้วะอะไรประมาณนี้
ก็บอกเขาด้วยสิจะจะทำให้เสีย
ใส่แมสสิ
โอ้ย ก็บอกเขาด้วยสิว่าจะทำเสียเวลาไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้ว บ้านเขาก็อยู่ตกใกล้ๆกันมันบ้านอ่าบอก <laughs> ยังไงล่ะยังไงล่ะอ่ะบอกเขายังไงก็บอกยาย
ไม่รู้เรื่องอะไร
ฮะไม่รู้เรื่อง ก็มาอ่ะ ยังไงก็ได้ครับไม่รู้
เออไม่ชนเราด้วย
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ลองไหม
ขอบคุณ
เนี่ยรองเท้าหรือเปล่านี่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
รองเท้าบังหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่
นี่ ใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ไปใส่รองเท้าเขาผิดมาใช่ไหมนี่บัง
บอกเขาด้วยไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรหรอกนะครับครับผม
ปากกางอ
ตัวนี้ตัวนั้นไม่ตัวนั้นไม่รู้เรื่องนะอันนี้มาตั้งตั้งประเทศด้วยนะทำ
งอ
ใช่ใช่
ขอบอกด้วยทำมาทางแถวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมดูทุกเขาดูทุกผมด้วยนะ
ไม่มีใครดูถูกหรอก
บ้านอยู่ตรงนี้นะมีอะไรก็มาหาผมก็ได้นะครับ บ้านอยู่ตรงนี้
ขอกู้ตังค์สักแสนได้ไหม
เอาตัวนี้เลยไหม
ไม่มีไม่มี
อ่ะตัวนี้ก็ผมก็ไม่มีเลยครับ
<laughs>
นะครับ ครับผม อ่ะถ้ามีอะไรก็มาหาตรงนี้เลยก็ได้นะเขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
หืม
เขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะใครจะ
นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนู้น
อ่ะ ใครจะเป็นผู้ใหญ่ใครจะเป็นดูแลล่ะอ่ะใครจะเป็นดูแลผม
นั่งดูนั่งดู
อย่าอย่าอย่าอ่ะน้องน้องน้องขอบอกด้วยนะ
โอเค
ไปบ้าน
ไม่มีอะไรหรอกอ่ะใครจะดูแบบอ่ะอ่ะใครมาผมมาหาผม มี ขอบคุณมากนะครับพี่ พี่มาครับผมผมผมจะขอบคุณมากนะ
โอเค
ไม่มีอะไรนะ
โอเค
บ้านผมอยู่ตรงนี้ อ่ะนะ ไม่มีอะไรเลยนะ ถ้ามีอะไรก็ มา วันหลังหรือมาต้นต้นไหนก็ได้นะ ผมจะหาบัตรตรงนี้นะ
กินเยอะไหม
อะ
ไปกินกับเพื่อนเยอะไหมเนี่ย
ไม่พอใจเลย อยากกินต่ออีก
อยากกินต่ออีก
ครับ
แล้วทำไมกลับมา
มันไม่รู้เลยมันไม่รู้ไปกลับมาตอนไหนยังไงไม่รู้เลย
โอ้
มันไม่พอใจ
มันจะไม่รู้เรื่อง
อะอยากกินกลับไปต่ออีกกินต่ออีก
กินอะไรมากินเบียร์เหรอ
ไม่ใช่กินน้ำเปล่าครับ
อ๋อน้ำเปล่า
ครับ
เราขาว
เหล้าขาวเหรอ
เหล้าขาวครับผมไม่ใช่น้ำเราเราเขาไม่ใช่ <laughs> อะไร
สอง
ช่วงนี้สถานการณ์เป็นที่ไรบ้าง
บอกเขาด้วยไม่มีอะไรหรอกขนาดนั้น
ล่าสุดบอกบ้านคนอื่นเป็นบ้านตัวเองเป็น
ผมจะขอบคุณด้วยนะครับผมหรือยังไงก็ได้ครับ
ขอถามเลย
บอกบ้านคนอื่นเป็นบ้านตัวเองเป็น
เข้าผิดบ้านแล้วครับ
ถูกต้องชี้ว่าบ้านตัวตัวเองหลังนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกว่าอย่างนี้
รู้จักคนนี้ด้วยนะครับรู้จักคนนี้ครับ รู้จักคน
ครับ อย่ารอตัวศูนย์ศูนย์สายเปิดนะ
แค่ง่วงเฉยๆ
ง่วงกันง่วงมากด้วยนะ
เออก็ถูกแล้วง่วงก็นอน
อ่ะก็นอนตรงนี้ก็ได้เขาจะมาจับก็ได้ เขาจะจับ
เฮ้อเขาไม่จับ
อ่ะ
ตำรวจไม่จับ
ทำไม
เอาบังไม่ได้ผิดนี่
เอาไม่ผิดเหรอ
เอา
ผมง่วงจังหน่อยนะ
เออบังแค่ง่วงเฉยๆเออง่วงก็นอน
ใช่ ไม่จับเหรอ
นอน
นอน ก็เขาก็ต้องมาพาไปที่บ้านสิอย่างนั้นสิใช่ไหมไม่ใช่หรือไง
หรือจะให้ตำรวจพาไปที่บ้านไปส่งบ้าน
อ๋อใช่
โอเค
ต้องเรียกมาได้ไหมลิ้นนานยังไง
อ่าเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรหาตำรวจ
นานไหม
ไม่นาน
อ่านานแค่ไหนอะ
สิบนาที
สิบนาที
รอได้ไหม
โอ้ก็ไม่ได้รีบไปไหนครับรู้จักไหมคนนี้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
น่าจะ ไม่เคยจีแหละว่า
ใช่
อ่ะงั้นก็นอนไปไหนก็ไปไป
<laughs>
ยังง่วงจังเลย
โอเคราตรีสวัสดิ์
อะ
ราตรีสวัสดิ์ฝันดี
พันดี
เออ
ให้นอนที่นี่นะ แล้วก็บอกว่านี่พันดีโอ้ย
<laughs>
อืม
บ้านอยู่ตรงนี้ครับบ้านหลังนี้แหละ
มีอะไรนอนต้องคุยกัน
แต่ไม่นอนนี่
อ่ารู้รู้ได้ยังไงครับ
เขาแจ้งมา
เออใคร
ไม่รู้
ขอบคุณมากนะครับใครก็ไม่รู้
เขาเป็นห่วงเขาเลยแจ้งมาดูว่าเป็นยังไง
ไม่รู้เลยแต่ใครห่วงก็ไม่รู้นะแต่ผมจะเขาบอกด้วยว่าใครห่วงก็
แล้วก็ขี่รถไปไว้
ขอโชคดีนะผมจะบานตรงนี้ไม่เป็นไรผมจะเข้าบ้านดูได้นะ คุณก็บอกด้วยนะครับว่า
สรุปรอตำรวจไหมนี่
ฮะ
รอตำรวจไหมตำรวจจะไปส่งบ้าน
จะเรียกมาตำรวจเหรอ
เนี่ยโทรโทรมาแล้วเนี่ยตำรวจบอกจะไปส่งบ้าน ไม่จับหรอก
ไม่จับ แต่เขาเขาโอ้
เอาไปขอดีกันนะมั้ง
โอ้เขาให้เขาโอ้
ใช่ไหม
เนี่ยคนที่วิ่งเหตุกับพี่ก็มา
เฮ้ยผมแล้วว่ารถตัวมันอยู่ไหน
นี่ครับผม
นี่ครับ
นายนาย
นี่นี่เห็นไหมสายตรวจมาแล้วนี่ตำรวจมาแล้ว
โอ้ไม่ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวให้ตำรวจจอดรถก่อน เรามาอยู่นี่
โอ้ที่แถวนี้คุณแถวนี้ครับไม่ต้องห่วงหรอก
เป็นไงล่ะ
อ่ะเราคุยเราคุย
อ่ะพี่พี่คนนี้แหละคนอ้าว ลูกมันไม่ เขามันถามว่า
ใส่แมสใส่แมสด้วย
ใส่แมส
อ่ะแล้วไม่ถึงว่าทำไมมันเลี้ยงขนาดนี้ล่ะทำไม บ้านอยู่ตรงนี้
เจ้าดิครับ ไม่รู้ว่าผมมาจากบ้านเพื่อนผมก็มาเจอนี่ล้มแล้ว
อ่ะครับพี่สวัสดีครับ เป็นไรเหรอ